ถึง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งหลายนะครับผมช่วงเวลาแบบนี้ครับหลายคนก็อยู่บ้านทำงาน from home นะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะกาแฟเขาก็ยังต้องขายนะครับ เขาขายอยู่บ้านนะครับแต่ว่าคนซื้อก็ต้องออกนอกบ้านนะครับหรือไม่ก็สั่งคงสั่งแก๊ปอะไรก็ได้นะครับผม ถ้าอยากได้บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับก็ออกมานั่งเล่นตามสวนสาธารณะที่ ดูแล้วมันไม่มีคนมันก็จะ private หน่อยหนึ่งนะครับผมแต่สวนสาธารณะก็หลายที่ก็ปิดนะเพราะว่าคน คนหนาแน่นแออัดอะเนาะแต่ที่นี่ปกติก็ไม่แออัดอยู่แล้วครับก็สังเกตว่า ต้นไม้ต้นไร่ก็มีก็ต้นหญ้าเงี้ยก็ยังไม่มีใครมาดูแลเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าคน ที่มาทำความสะอาดคนทำสวนทำไร่เขาอาจจะ ต้องกลับบ้านนะครับไป ไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่านะครับผมถ้าไปปลูกพืชสวนพืชไร่แต่สำหรับผมแล้วเป็น คนในเมืองนะครับกลับไม่ได้นะฮะก็ต้องอยู่ในเมืองนะครับใช้ชีวิตกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ทำงานที่บ้านเหมือนเดิมแต่ก็นี่มี Coffee Time นะครับก็ไปอเมซอนมานะครับก็ไม่มีที่นั่งดื่มนะเราก็ต้องออกมาดื่มข้างนอกตรงนี้ก็คือสวนสาธารณะ ของเมืองเอกนะครับ บึงเมืองเอกนะครับตรงฝั่งนู้นเป็นสนามกอล์ฟเมืองเอกนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นบึงรอบข้างก็จะเป็นก็จะมีร้านอาหาร ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ บ้านริมน้ำแหม สวยตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะปกติก็จะมีคนมาวิ่งมาออกกำลังกายมาเดินนะครับแต่ตรงนี้ป่าเยอะขนาดนี้คงไม่วิ่ง ป่ารกขนาดนี้คงไม่วิ่งกันแล้วครับวิ่งหนีงูอย่างเดียวนะครับ เอาละครับมาว่ากันต่อถึงเรื่องโควิดนะครับออกมาข้างนอกอย่างนี้ก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับพก แอลกอฮอล์มาด้วยนะแอลกอฮอล์เพื่อจริงๆก็แนะนำให้เป็นแบบสเปรย์จะใช้สะดวกกว่าเผื่อเราถือนู่นถือนี่ถือนั่นมันจะได้แบบฉีดได้เลยนะครับฉีดได้เลย ฉีดได้เลยถ้าจะไปนั่งไหนก็แบบฟิตฟิตฟิตฉีดได้เลยนะแบบนี้ก็ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับก็ ใช้ได้ประมาณ สี่ห้า ฟึดนะครับแต่มันเติมได้นะแบบดึงก็คือดึง มันเติมได้นะแบบว่าเนี่ย เห็นไหมดึงหัวมันออกปุ๊บนะฮะเอาใช้ครีมดึงก็ได้ดึงดึงมันก็จะมีไส้อยู่อีกนิดนึงนะครับก็ดึงไส้มันออกแล้วก็จะมีรูแล้วก็ค่อยหยอดลงไปนะครับ แล้วก็พกพาสะดวกนะครับอันนี้ ก็เอาไปให้แม่ลองทำแล้วไม่รู้แม่ทำเป็นหรือเปล่า นะครับอ่า ต่อไปก็ นะอย่าลืมสเปรย์ติดตัวนะสเปรย์แอลกอฮอล์นะแล้วก็ฉีดบ่อยๆนะแต่ถ้าใครสามารถที่จะพกขวดใหญ่ๆไปได้นะไม่ต้องอายใครครับพกมันรอบตัวอะไรมันพวกหน่วยคอมมานโดไปเลยยิ่งดีนะฮะ อย่างที่สอง หน้ากากผ้า หน้ากากผ้านะครับหน้ากากผ้า มันมี อ่ะ หน้ากากผ้านะฮะก็มันก็จะมีอีกกลุ่มความเชื่อหนึ่งที่บอกว่าหน้ากากผ้ายิ่งใส่หนายิ่งใส่หลายชั้นได้ก็ยิ่งดีใส่แบบนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับผมนึกนึกถึงย้อนอ่ะอันนี้ผม ไม่ได้อยากจะไปขัดแย้งแต่เพียงแต่ว่าผมนึกถึงแค่นึกถึงทำให้นึกถึงภาพตอนที่ โรคนี้มาใหม่ๆนะครับ อ่าหลายที่เขายังใส่เป็นแบบเขาเรียกอะไร face shield กันอยู่เลย face shield ไม่มีที่ปิดปากไม่มีที่ปิดจมูกมี face shield นะครับแล้วช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่ามันก็ควบคุมโรคได้ดี <laughs> แปลกนะผมว่า อ่ะอ่ะ ก็ไม่ไม่ตัดสินครับไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินกันนะอ่ะโอเคถ้าบอกว่าช่วงนี้บอกว่าอะไรดีก็ดีตามนั้นก็พยายามทำให้มันได้ตามที่บอกว่าดีนั่นแหละก็ดีแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมการใส่หน้ากากผ้านะครับ การใส่หน้ากากผ้านอกจากจะ ป้องกันเรื่องลมหายใจแล้วแล้วก็เรื่องของเหลวที่กระจายออกมาจากปากของคนอื่นเข้าตัวเองแล้วก็ของคนเองไปเข้าคนอื่นแล้ว มัน อันนี้แพทย์เป็นคนบอกนะครับว่ามันใช้ป้องกันนะครับการสัมผัสนู่นนี่นั่นแล้วเอามาจับจมูกจับปาก จับตาอย่างเงี้ยครับ เพราะอย่างอย่างอย่างเช่นที่เข้าใจกันนะอย่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อย่างเงี้ย เวลาที่แบบเราใส่หน้ากากผ้าเนาะ อ่ะแล้วเราแบบรู้สึกว่าโอ้โหหน้ากากผ้ามันไม่สะอาด <laughs> มีแต่มีแต่ฝุ่นแล้วเราจะทำยังไงรู้ไหมเราก็ต้องเปิดออกแล้วเราก็เกาแล้วมือเนี่ยมาจากไหนมือไปจับนู่นจับนี่มานะครับผม อย่าลืมนะฮะมันจะเผลอนะเพราะฉะนั้นแบบถ้ามันคันเนี่ยก็เกามันข้างหน้ากากอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ อ่ะทำความสะอาดมือให้มันเรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยแบบอืมทำแต่แต่จริงๆแล้วอ่ะ นี่โยก็แนะนำให้แบบมันเกามันไปทั้งผ้าอย่างนี้แหละ อืม เกาไปเลย เกาไปเลยหรือไม่ก็หาทิชชงทิชชู่อะไรที่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งมาเกาดีกว่า อย่าอย่าเรื่องนี้สำคัญไม่ใช่แบบว่า ใส่หน้ากากอย่างดีอ่ะเดินไปจับลูกบิดกับคนอื่นปุ๊บ แล้วก็คันเกาปุ๊บ ป่วย เฟล อ่ะไปเดินไปจับลูกบิดปุ๊บอ๋อคันตาเหลือเกินใส่หน้ากากนานแล้วลมมันพุ่งออกมาข้างบนแล้วคันตา ขยี้ เสร็จ ป่วยนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยครับมันเป็นไวรัสเนี่ยมันจะแบบกัดกินแบบ เนื้อเยื่ออ่อนของของร่างกาย หมายความว่าไงแต่กัดกินเนื้อเยื่ออ่อน อ่าก็อย่างที่เห็น ไวรัสมันคือกลุ่มรหัส ดี เอ็น เอ ที่ถูกห่อหุ้มด้วยโปรตีนและไขมันนะครับมัน มันยังไม่ถือว่ามีชีวิตด้วยซ้ำนะครับมันเป็นกลุ่ม ดี เอ็น เอ กลุ่มยังไม่เป็นเซลล์ด้วยซ้ำอ่ะมันไม่มี มันไม่มีความเป็นชีวิตสมบูรณ์นะ คือเซลล์หนึ่งเซลล์ของเราเลือดของเราหนึ่งเซลล์ยังมีความเป็นสิ่งมีชีวิตมากกว่าไวรัสเพียงแต่ว่ามันดันเป็นกลุ่ม ดี เอ็น เอ ไง พอมันเป็นกลุ่ม ดี เอ็น เอ ปุ๊บ มันด้วยความไม่สมบูรณ์ของมัน มันก็จะไปจับกับ ไปจับกับกลุ่ม ดี เอ็น เอ อื่นนะครับเพื่อที่จะให้ตัวมันเองสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่ออ่อนเนื้อเยื่อบุทั้งหลายแหล่ของ ร่างกายเราจึงเป็นเป้าหมายของไวรัสจริงๆมันก็ไม่ตั้งใจหรอกมันก็มันก็แค่อยู่ของมัน เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดในการจะอยู่รอดไปจากยุคนี้คือ ตัวคุณเองนะครับมีความพลิ้วไหวพอหรือยังนะครับผม ไม่ใช่แบบ อ่ะโอเคต้องพึ่งพา องค์กร องค์กร อย่างรัฐบาลบ้างก็จริงนะฮะแต่หลักๆนะฮะ หลักๆมันอยู่ที่ตัวเราอะผมยืนอยู่เนี่ย ไม่มี ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีรัฐบาลไม่มีใครไม่มีหน้าไหนรู้ด้วยซ้ำว่าผมยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมจะ <laughs> ผมจะมานั่งรอให้เขาเดินเข้ามาช่วยผมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผมต้องผมต้องดูแลตัวเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมดูแลตัวเองสำคัญครับดูแลตัวเองสำคัญมากนะดูแลมันเท่ากับดูแลคนรอบข้างดูแลคนใกล้ชิดไปด้วยเวลาอย่างนี้อย่ามาเกี่ยงอย่ามางอนกันเลยนะครับผม รับผิดชอบตัวเองนะครับ แล้วก็ชีวิต แล้วก็ชีวิตแบบเดิมอย่าไปฝันนะฮะ ในรุ่นของเราอ่ะเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดิมแล้ว นะครับผมไม่ว่าจะคนที่เพิ่งเกิดในยุคนี้นะครับหรือว่าคนที่อ่ะคนที่โตในยุคนี้อายุเท่าผมอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ต่อไปเนี่ยชีวิตมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราต้องเราต้องยอมรับความจริงเรื่องนี้กันก่อนแล้วเราก็อยู่แบบนั้นให้มันได้ นั่นแหละครับ สร้างกฎสร้างระเบียบสร้างธรรมเนียมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อรองรับ วิถีชีวิตที่จะทำให้ เราอยู่รอดนะครับผม นั่นแหละครับคือวิถีชีวิต ของมนุษย์ที่แท้จริง เจอกันที่ปลายทางครับ ถ้าอยากทะเลาะไปทะเลาะกันที่อีกฝั่งของแสงสว่างโอ้โห ถ้าอยากทะเลาะไปทะเลาะกันที่อีกฝั่งของอุโมงค์นะครับ อยากเจอผมไปเจอที่ปลายอุโมงค์เอาตัวรอดมาเจอให้ได้นะครับแล้วใครอยากเจอไม่มีแล้วแต่ <laughs> บ๊ายบาย